แล้วครับทางด้านของนันทชัยอธิใจ ตัดกลับมาวัดสุทธิพยายามทำเกมบุกก็โดนตัดบอลกลับมา มัธยมตากสินระยองแล้วให้ตรงนี้ก้องทวีปถึงก่อนแล้วแต่หนีประตูเลิศประตูโล่งๆแล้ว 1-0 เลยครับทางด้านของมัธยมตากสินระยองขึ้นนำครับจากทางด้านก้องทวีปหมักกระโทก โอ้โห จากเกมรุกของวัดสุทธิโดนตัดมาแล้วกลายเป็นประตูของมัธยมตากสินระยองเลยครับ โอ้แล้วตัวอันตรายอยู่แล้วครับก้องทวีปหมักกระโทก ดูครับ นี่ครับถึงก่อนครับโอ้โหแต่หนีครับ ปาดเข้าไปเลยครับ ประตูโล่งๆ ดูกันอีกทีครับ ออกมาไม่ถึงบอลครับณัฐพลพิกุล และแบบนี้ก็ไม่พลาดแล้วครับก้องทวีป1-0ครับมัธยมตากสินระยองครับขึ้นนำไปแล้ว ครับทางด้านของจักรพัฒน์ได้อีกทีหนึ่ง มาทางด้านซ้ายก้องทวีปไถมาในกรอบเขตโทษก้องทวีปเตะเปิดเข้ามาแล้วยิงย้อนกลับมาแล้ว ประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับทางด้านของทิตินัยจงเกตกรครับ โอ้โห วัดสุทธินี่จวนเจียนจะได้ก่อนนะแต่ว่าพอไม่ได้แล้วกลายเป็นมัธยมตากสินระยองครับได้ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ2-1ครับ แล้วคนที่เปิดเข้ามากล้องทวีปหมากกระโทกครับดูครับ ไถมาจนหาช่องเปิดจนได้ครับเปิดฉลับมาแล้วมาเข้าทางทิตินัยแปรเนี่ยไม่เต็มเท้าแต่กลายเป็นดีครับ โอ้ย้อนตัวของ ทางด้านผู้รักษาประตูณัฐพลพิกุลครับ